รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Face Thailand คนที่ สาม ของประเทศไทย จะได้เป็นตัวแทนแบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก Maybelline New York ในฐานะ The Face of Maybelline เพื่อร่วมงานที่เป็นสุดยอดในวงการแฟชั่น New York Fashion Week ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และยังได้เป็น Brand Endorser ของ Tresemme ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมอันดับหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา และที่สุดแห่งความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคน กับการถ่ายแฟชั่นลงในนิตยสารที่ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการแฟชั่น Vogue Thailand นอกจากนี้ยังได้เป็น brand ambassador ของ บี เอ็ม เอ็ม ผู้พัฒนาเชิงพาณิชย์ในระบบ เอ็ม อาร์ ที อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับ Kantana Group จำกัดมหาชน ที่ผลิตทั้งละคร ภาพยนตร์ และเงินรางวัลอีก หนึ่งล้านบาท สัปดาห์ที่แล้ว ผู้เข้าแข่งขันต้องเจอกับโจทย์ photo shoot สุดเซ็กซี่กับแคมเปญ Sexy Girl in Jacuzzi Foam ซึ่งทีมมาชาก็ได้สัมผัสชัยชนะเป็นครั้งแรกครับ และได้คัดลูกทีมของ mentor ลูกเกดออก
ไม่พลอย พี่เสียใจด้วยนะลูก แต่ไม่ใช่ The Face ค่ะ
สร้างความไม่พอใจกับ mentor ลูกเกดอย่างมาก จึงทำให้เกิดเรื่องขึ้นจนได้ครับ
ที่บอกว่าเป็น mentor ไม่ใช่ monster คุณนั่นแหละเป็น monster จะบอกให้
คุณมากกว่ามั้ง
ไม่ใช่คนนี้ ไม่ใช่คนนี้เพราะว่า
อย่าอินเกิน
you ใช้เพราะว่า
อย่าอินเกิน
you ใช้
อย่าอินเก
อารมิณ์
น
ถือเป็นการเปิดศึกอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ระหว่าง mentor ลูกเกดและ mentor มาชา วันนี้ mentor ลูกเกดจะแก้แค้นได้หรือไม่ ติดตามได้ใน The Face Thailand
สติหน่อยเกด สติสติ สติ
you แหละ
สติเถอะ แล้วเดินออกไปทำไมอ่ะ
Master class week เนี้ยอยากเรียนอะไรกันมั่งอะ
นี่อยากเรียนแบบ
อยากเรียน acting เออใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปทำ master class แล้วเดี๋ยวไปหยิบน้ำมาให้ดีกว่า
จะได้ดีมากค่ะ จะได้สดชื่นมีพลัง ดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Master Class นะครับ วันนี้เรามี mentor พิเศษ mentor คนนี้เป็นตัวแทนของนิวยอร์กแฟชั่นนะครับ และเป็นสาวสวยที่มีความมั่นใจ ที่จะพาให้พวกคุณ make it happen ในอีกครั้งครับ คงเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณครับ brand ambassador ของ Maybelline New York แบรนด์เครื่องสำอางอันดับหนึ่งของโลก สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเจนนี่ในฐานะตัวแทนของ Maybelline New York นะคะ จะมาสอนวิชาที่สำคัญมาก
ครับ
ๆสำหรับสาวๆ The Face Thailand
อือฮึ
นั่นก็คือวิชา acting ค่ะ การที่จะเป็นนางแบบ professional เนี่ย เราต้องรู้จัก inner
อือฮึ
สื่อยังไงออกมาให้ชัดเจน
ก็รู้สึกดีใจที่แบบพี่เจนนี่มาสอนเทคนิคที่จะทำให้เราดู strong ในแต่ละรูปอะค่ะ
inner ที่คุณเจนนี่พูดแววตาออกแบบจิกกล้องพังเลยหรือเปล่าฮะ ฮะ
ถูกต้องค่ะ เราต้องรู้จักที่จะดึงจุดเด่นบนใบหน้าออกมาใช้ในการถ่ายแบบ
อือฮึ อ๋อ
ซึ่ง makeup เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้รูปหน้าของเราเนี่ยดูเด่นแล้วก็พุ่งทะลุออกมา
ครับ
สังเกตได้ว่านางแบบมืออาชีพ หรือว่านางแบบบนรันเวย์เนี่ย พวกเขาเนี่ยจะมีโครงหน้าที่ชัดเป๊ะมากทำให้หน้าเนี่ยดูพุ่งแล้วก็ดูโดดเด่น
อ๋อ
ถ่ายมุมไหนก็สวยค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเจนนี่ก็มีตัวช่วยมา
ครับ
Maybelline V-Face Dual Stick ค่ะ contour หน้าให้พุ่งเรียวสวยใน หนึ่ง นาทีค่ะ step แรกนะคะ สีเข้มค่ะ เอาไว้ contour บริเวณโหนกแก้มนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กรามค่ะ สร้างกรอบหน้าให้เรียวนะคะ ส่วนด้านสีอ่อน นี่ค่ะสำหรับไฮไลท์
ครับ
บริเวณ T-zone ใต้ตานะคะ แล้วก็คางค่ะทำให้ใบหน้านะพุ่งดูโดดเด่นค่ะ
ผมว่ามันขาดไปอีกอย่างหนึ่ง
นี่เลยค่ะ
ครับ
คิ้ว
โอเคครับ
ต้องปรับให้คิ้วอุย soft ดูเป็นธรรมชาตินะคะด้วย
ครับ
Maybelline Fashion Brow Ultra Fluffy
คิ้วอุย ไม่รู้อ่ะ มันออกเหมือนเกาหลีป่ะ
อุ้ย เราแบบขำกันมาก
น้องๆคิดชัวร์เท่านี้เนี่ยก็ช่วยให้น้องๆนะคะ ดูลุคสวยปังทะลุรันเวย์เลยค่ะ
อือฮึ
ในวงการแฟชั่นต้องบอกเลยว่านี่คือเทรนด์การแต่งหน้าที่ must have เลยนะคะ
ครับ
สยิวนิดนึงคิ้วอุย แต่ใช้แล้วก็อุยจริง
มีข่าวดีครับ ทาง Maybelline มีรางวัลพิเศษนะครับ ผู้ที่ชนะ The Face ในปีนี้ จะได้ไปร่วม New York Fashion Week ที่มหานครนิวยอร์ก
อยากไปอ่ะ <laughs> อยากไปนิวยอร์กสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ตอนนี้ทุกคนรู้เทคนิคการแต่งหน้าให้ดูมีมิติกันแล้วนะครับ ผมอยากให้คุณช่วยสาธิตให้ดูหน่อยว่าการแสดง inner แบบ professional เป็นยังไง
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแววตา
ฮะ
อย่างพี่เจนนี่มองไปที่กล้องเนี่ย กล้องอยู่นี้พี่ก็จะมองอย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะมีคนอื่นมองอีกสิบคนก็ตามไม่ต้องไม่สนใจนะคะ
ครับ
เราก็จะมองกล้องเหมือนมีแค่เรากับกล้องอยู่คนเดียว
โพสยังไงแววตาเป็นยังไงคือทุกอย่างคือมันเล่นได้หมดอะ
หรือว่าเราหันหลังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
มอง
เฟี้ยวฟ้าวมากครับ
เอ่อวันนี้ที่พี่เจนนี่มาสอนเนี่ยก็คือเราต้อง believe ว่าเราทาแล้วเราพุ่งจริงๆ เหมือนอย่างที่พี่เขาบอกคือแบบจิกกล้องแตกอะไรอย่างนี้
แบบทดสอบในวันนี้นะคะ ก็คือให้สาวๆทุกคนเนี่ยถ่าย print ad ค่ะ
ครับผม
ของ Shaping Studio ที่ประกอบไปด้วย Maybelline V-Face Dual Stick นะคะแล้วก็
ครับ
Maybelline Fashion Brow Ultra Fluffy ค่ะ
ครับ
contour หน้าพุ่งทะลุมิติ shape คิ้วอุยปังทะลุรันเวย์ค่ะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ พี่เจนนี่ขอความ inner ที่มันเป็นแบบนางแบบที่ strong ที่สุดค่ะ
ครับ ถ้าทุกคนเข้าใจโจทย์กันแล้วนะครับ ขอให้พวกคุณไปเตรียมตัวกันได้แล้วครับ
หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสอง คนได้ทราบโจทย์ของ Masterclass ในครั้งนี้แล้วนะครับ พวกเธอก็ได้แยกย้ายกันไปแต่งหน้าเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองครับ
แล้วก็ โอ้ใจร้อน T-zone ได้แล้วนะ มากกว่าเพราะว่ามากกว่านี้เดี๋ยวมัน